มาครับทุกคนหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับพี่ได้สอนทำ quest ในส่วนของนารูโตะ Godly กันไปนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะก็ไปดูคลิปที่ผ่านมาได้เลยนะครับเพิ่งจะลงไปนะคลิปนั้นเนี่ยก็จะสอนทำทุก quest แล้วก็ อีโว ให้ดูในคลิปนั้นเลยนะครับก็จะได้เป็นร่างนี้มาเนี่ยก็คือจะได้เป็นร่างที่อยู่ในวันนี้นะครับทุกคนแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนจากร่างนี้นะครับก็คือร่างปกตินะร่างโฮคาเงะนะครับทุกคนให้กลายเป็นร่างบาริออนนั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยเราจะเห็นได้อนิเมะของเป็นภาคลูกเนาะก็คือภาคของโบรูโตะเนาะรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะใช้ร่างนี้สู้กับไอตัวนี้หรือเปล่านะถ้าพี่จำไม่ผิดนะแล้วร่างเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรร่างบาริออนเนาะจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็เหมือนกับพลังของก้าวหางก็จะหายไปเลยนะถ้าพี่จำไม่ผิดมาประมาณนี้รู้สึกว่าเก่งมากนะร่างนี้นะครับทุกคนแต่ว่าพอเรา อีโว มาแล้วเนี่ยมันไม่จบไงคือ Godly เนี่ยปกติมันจะไม่มีเงื่อนไขแบบนี้ใช่ปะตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยป่ะเขาเขียนว่า new special นะ interaction นะที่เขาเขียนบอกก็คือเงื่อนไขนี้แหละที่เราต้องเปลี่ยนจาก Godly ขั้นนี้กลายเป็นร่างบาริออนนั่นเองนะก็จะน่าจะเป็น Godly ตัวแรกเลยหรือเปล่าในเกมนะที่แบบว่ามีเงื่อนไขอะไรแบบนี้นะก็คือทำ Godly Evo เสร็จแล้วนะแต่ยังไม่จบต้องไปทำอีก step หนึ่งนะครับทุกคนให้มันกลายเป็นร่างนี้นั่นเองครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะไปทำกันให้มันเป็นร่างเท่ๆแบบนี้ก็คือร่างบาริออนแล้วกันนะครับก็ ตัวละครที่เราควรจะมีนะครับทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าไม่มีกิลกาเมส Godly นะก็ต้องมีตัวเอ่อโจนี่นะโจนี่ Godly นะทุกคนนะโจนี่โจสตาร์ Godly นะก็คือควรมีนะสองตัวเนี้ยคือตอนเนี้ยตัวที่ใช้บ่อยๆมากๆเลยนะสำหรับพี่นะก็จะมีตัวนี้แหละเอ่อมันอยู่ไหนวะจอนี่
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
จอห์นนี่ฮัลโหล <laughs> นี่ตัวนี้อ่ะควรมีมากๆนะตัวนี้นะที่เล่นบ่อยๆมากเลยตอนเนี้ยอันนี้แนะนำให้เป็น Godly ที่ควรมีตัวแรกๆเลยถ้าเกิดว่าใครเพิ่งกลับมาเล่นหรือยังไงก็แล้วแต่นะลองทำตัวนี้ดูนะทุกคนจากนั้นเนี่ยก็มากิลกาเมสนะครับที่ได้ใช้บ่อยๆนะก็แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้เซตประมาณนี้เลยนะอันดับแรกนะครับทุกคนต้องให้ตัวนารูโตะเนาะที่เราเพิ่งทำ Godly เนี่ยให้ขึ้นมาเป็น leader นะครับจากนั้นก็ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของโจนี่ก็ได้หรือจะเป็นกิลกาเมสก็ได้นะแล้วก็ตัวเงินสองตัวนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวเก่านะหาไม่ได้แล้วพี่ไม่แน่ใจว่ามัน trade ได้หรือเปล่านะตัวละครเนี้ยเออถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยมันก็มีวิธีอื่นอยู่แต่ว่าทำไมต้องเป็นตัวละครเนี้ยเดี๋ยวไปดูกันว่าเพราะอะไรนะครับทุกคนแล้วก็ไอตัวเนี้ยใครมองแว็บแรกก็เป็นไก่บ้างวะ พี่มองว่าเป็นขาไก่ <laughs> คือตอนแรกคิดว่าเป็นขาไก่ แต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันคือคุรามะนะครับทุกคนนะ ก็คือเก้าหางนั่นเองนะ ตัวนี้มันจะอยู่ในโหมดซีนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะ โหมดซีอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะ อืม นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ เราต้องเล่นไอ้ normal มาก่อนเพื่อที่จะหากุญแจนะ จากนั้นเราก็มาเล่นตรงนี้นะ แล้วก็มีโอกาส drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นสองเกมการันตี ซึ่งหาหาง่ายมากนะ จริงๆตัวละครเนี้ยก็คือเก้าหางเนี่ยไม่จำเป็นต้องปั้น ไม่จำเป็นต้องหา buff นะ ไม่ต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องทำเวลด้วยนะ แต่ว่าพี่ทำไว้เฉยๆแค่นั้นแหละนะ ตัวละครนี้ก็คือเก้าหางนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่นะ <laughs> พี่มองเป็นไก่เหรอ โอเค ทีนี้นะครับ พอเรามีทีมประมาณนี้ครบแล้วประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราไปนี่กันไปเล่นกันนะครับทุกคนนะ เออเดี๋ยวพี่เปิดนี่ให้ดูก่อนดีกว่าว่าเออพี่อัพอะไรบ้างแล้วกันต้นไม้นะ ต้นไม้ตัวนี้ skill T อันนี้เป็นอะไร อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้อัพ อัพเป็น damage แล้วกัน อ่ะอัพเป็น damage แล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็ไอตัวกิลกาเมสเดี๋ยวไปดูกิลกาเมสว่าพี่อัพเป็นอะไรนะ หลักๆก็มีแค่นี้แหละที่เหลือตัวเงินเนี่ยเป็นต้นไม้เป็น support นะกิลกาเมสอัพเป็น cri นะครับทุกคน จากนั้นพี่ขอเปลี่ยนโซหน่อยได้ไหมโซตัวนี้ขอเปลี่ยนออก ขอใส่เป็นในทางเอ่อ damage ดีกว่าปะ damage ไหนวะ damage เอ้าทำไมหลุดเดี๋ยวนะ damage นี่แล้วกันใส่เป็นอันนี้แล้วกันอืมแล้วก็อันนี้ใส่อะไรอ๋อ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์กิลกาเมสโอเคจากนั้นนะครับเราต้อง warp ไปที่อ่า warp มาที่ raid นี่ตอนนี้เราก็อยู่หน้า raid นะนี่ warp มาตรงนี้แล้วก็เดินออกมามันก็จะเป็น boss rush ใช่ไหมทุกคนเราต้องมาเล่นในส่วนของ boss rush ต้องเป็น boss rush เท่านั้นนะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันครับนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเนาะโอเคไหม คือถ้าเราไปเล่นในอินไม่ได้นะต้องมาใน boss rush นะโอเคไหมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับทุกคนนะก็เราจะเล่นตรงกลางประมาณนี้ก็ได้นะครับนะเล่นกลางๆประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนอ่ะสตาร์ทไปเลยนะครับก็วางเงินไปก่อนนะก็คือเราจะฟาร์มเงินอย่างเดียวจนเต็มเลยนะ ไม่มีอะไรนะวันนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนจนเต็มแล้วก็พอฟาร์มเงินใช่ไหมเราก็จะใช้ตัวเนี้ยในการกันบ้านนะเพราะว่าไอความสามารถ passive ของตัวละครตัวไอมาโดกะอะไรมาโดกี้อะไรตัวนี้นะครับทุกคนมันจะทำให้เอ่อมอนเนี่ยเอ่อไม่เข้าบ้านนะมันจะหยุดเวลาสมมติว่าเลือดบ้านเราลดไปจนถึงสต็อกเนี่ยเหลือหนึ่งใช่ไหมมันจะทำการหยุดมอนนะจากนั้นเนี่ยเราต้องรีบฆ่ามอนนะครับทุกคนนะเราต้องทำเงื่อนไขแรกเนาะการที่จะเปลี่ยนเป็นแบริออนได้เนี่ยก็คือ ต้องทำเลือดบ้านเนาะให้เหลือหนึ่งก่อนนะครับทุกคนนะจากนั้นนะครับทุกคนนะเราก็ต้องไปเก็บคิวนะเอ่อต้องเก็บเขาเรียกว่าอะไรต้องตีมอนนะให้ติด wind shear นะครับสองร้อยห้าสิบนะสองร้อยห้าสิบขึ้นไปแล้วกันนะแล้วมันจะมี skill ขึ้นมานะเราก็อัพตัวละครสองตัวนี้ให้เต็มนะก็คือนารูโตะกับเก้าหางอัพให้เต็มนะครับแต่ว่าเราต้องไม่มีตัวละครไหนอยู่ใน map เลยครับหรือว่าอยู่ในพื้นที่เลยนะครับทุกคนถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็ให้มีแค่ตัวเงินอย่างเดียวก็พอนะเออให้มีแค่ตัวเงินอยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่ใกล้ๆเราเงี้ยได้นะครับทุกคนแต่ว่าตัวละครอื่นอย่าเพิ่งวางแล้วกันนะอย่าเพิ่งวางตัวละครอื่นนะพอมัน ครบเงื่อนไขใช่ไหมเราก็กด skill ที่สองที่มันเด้งขึ้นมานะครับทุกคนนะมันก็จะมีข้อความขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันละกันโอเคไหมจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนจังหวะนี้ไม่มีอะไรเราจะวางอันนี้ตรงนี้ก็ได้จะวางตัวนี้ตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ให้มันช่วยตีชุดหลังๆมันก็จะตีชุดพวกนี้ได้แต่ว่าโอ้โหตีไม่เข้าเลยเหรอ damage เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดมันสามร้อยกว่าล้าน <laughs> โอ้โห โอเค ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ รอจังหวะแค่ให้มอนมันเข้าบ้านนะครับทุกคน ถ้ามอนมันจะเข้าบ้าน คือถ้าเราไม่มีตัวละครเนี้ยจะเล่นยากนะ ถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครเนี้ยเราต้องให้มอนเข้าไปแค่สี่ตัว เออ ซึ่งมันทำยากนะครับทุกคน จังหวะนี้รอดูนะ ถ้ามอนเข้านะทุกคน อ่า อันนี้เลือกเป็นอันนี้แล้วกันระยะนะครับ มอนเข้าบ้าน ปึ้งปึ้งปึ้งนะ มันหยุดเวลาอย่างนี้ เราวางตัวนี้เลย วางกิล อัพกิลได้เลย สักห้าขั้นก็ได้ อ่ะ อัพกิลไปสักห้าขั้นก็พอ แล้วก็กิลมันจะเคลียร์มอน อ่า กิลมันจะทำหน้าที่เคลียร์มอนนะครับทุกคน จากนั้นนะครับ จากนั้นนะ ไอตัวนี้ก็คงไม่จำเป็นละ เดี๋ยวขายทิ้งไปก่อน อ่ะ ขายทิ้งไปก่อน จากนั้นก็จะวางในส่วนของตัว อ่า โบรุโตะ เอ้ย ไม่ใช่ นารูโตะ ชอบเรียกผิดละ ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็วาง อ่า น้องไก่ น้องไก่เราก็คือเก้าหางนะ ก็อัพเต็ม อัพเต็มเลย อ่ะ ให้มันช่วยเก็บคิวให้หมด ช่วยมันช่วยเคลียร์คิวให้หมดเลย อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้มันฆ่าทุกตัว ให้มันฆ่าไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฆ่าหมดยัง อ่า ไม่มีชุดหลุด มีชุดหลุดอยู่ไหม มันยังฆ่าอยู่ใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ จริงๆ skill นี้ก็เปิดใช้งานได้นะ อ่ะ เปิดใช้งาน skill นี้ไปเลย skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการโคลนร่างออกมาอีกหนึ่งตัวนี่ นี่ร่างโคลนออกมาข้างๆเห็นปะ มันจะมีร่างโคลนออกมา อันนี้ก็เลือกอะไรดี เลือกเป็นคลาสแล้วกัน เอ้ย พี่ลืม อย่าลืมเลือกตรงนี้นะ เลือก Summon With นะครับ เลือกเป็นเงินแล้วกัน แล้วก็อันนี้เปิด buff โอเค แล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งไป โอเค เราจะเล่นแค่นี้ จริงๆเนี่ย ถ้าจริงๆเป็นไปได้ก็เล่นไปจนถึง wave ห้าสิบเลยก็ได้นะ ค่อยรวมร่าง เออ ค่อยรวม เขาเรียกว่าอะไร ตอนนี้จะสังเกตว่ามันจะมีแค่หนึ่ง skill ใช่ไหม ก็คือนารูโตะมีแค่หนึ่ง skill ถ้ามันมีอีกหนึ่ง skill โผล่ขึ้นมานะครับทุกคน ถ้ามันมีหนึ่ง skill โผล่ขึ้นมานะ นั่นแหละ skill นั่นแหละคือ skill ทำโหมด Baryon นั่นเองนะครับทุกคนนะ อืม มันไม่ได้เป็น Baryon แค่ในเกมนะ มันเป็น Baryon แบบถาวรนะ เออ พอเราออกไปหน้าล็อบบี้เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนจากนารูโตะร่างเนี้ยเป็นร่าง Baryon นะครับทุกคน โอเคไหม นั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ Special Interaction ที่มาใหม่นั่นเองนะครับ ที่เขาเขียนไว้ตรงอัปเดตอ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะยังไม่ใช้แล้วกันนะ พี่ยังไม่ใช้ ซึ่งจริงๆมันกดใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ชัวร์ ตอนนี้คิวเราสามร้อยกว่าคิวแล้ว ก็อันนี้เราไม่ยังไม่ใช้ เดี๋ยวใช้ตอน wave ห้าสิบเลย เออ ใช้ตอน wave ห้าสิบเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเล่นให้จบนะครับ เราต้องเล่นให้จบแล้วก็ต้องฆ่าบอสให้ได้ด้วย อืม โอเคไหม เดี๋ยวเราก็ปล่อยคิวแบบนี้ไปก่อน เก็บอย่างนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะ เก็บอย่างนี้ไปก่อนเรื่อยๆ เงินมีหกล้านแล้วอะเออ ตัวเงิน อ่ะ สังเกตว่าตอนนี้เรามีแค่ตัวเงินสองตัวเนาะที่อยู่ในระยะของตัวนารูโตะนะครับ นี่ก็ไม่มี ไม่ไม่ต้องทำอะไร นี่ไปก่อน ไปเรื่อยไปเรื่อย หรือว่าสักห้าร้อยคิวพอวะ ถึงห้าร้อยคิวยังวะ สักห้าร้อยคิวน่าจะได้ เท่าไหร่ละ สี่ร้อยกว่าแล้ว ยังไม่ถึง ยังไม่กด ยังไม่กดแล้วกัน เอาชัวร์ไปเลยนะ เอาชัวร์ไปเลยนะ โอเคไหม อ่า wave ห้าสิบแหละ เออ ค่อยกด wave ห้าสิบก็ได้มั้ง กด wave ห้าสิบแล้วพอเรากดเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีข้อความขึ้นนะทุกคน รอก่อน รอดูสัก wave ห้าสิบ รอบอสเดินอ่ะ เออ รอบอสเดินตอนนี้ระยะเท่าไหร่ โห ไกล อ๋อ เมื่อกี้เลือกเป็น buff ระยะมาด้วย อันนี้เลือกเป็น speed คูณสองแล้วกัน โอเค น้องไก่ damage เท่าไหร่ น้องไก่ damage สิบเจ็ดล้านเห็นปะไม่ควรปั้นนะ ดี พี เอส แปดแสน อันนี้ ดี พี เอส สองร้อยเก้าล้านนะ damage ต่อวินาทีนะ อันนี้ทำมาตรงนี้ดีเหมือนกันนะทำให้เรารู้ ดี พี เอส นะครับทุกคน เดี๋ยวดูตอนเปลี่ยนเป็นแบริออนนี่ ดี พี เอส เท่าไหร่นะโห ดี พี เอส น่าจะโหด อ่ะ ตอนนี้ไอตัวนี้มันโผล่มาแล้วใช่ไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะกดอันนี้แล้วนะ สังเกตตรงกลางหน้าจอแล้วกันนะครับทุกคนพี่กด skill นี้ปุ๊บ เห็นปะคุรามะ I'm counting on you นะ นี่ข้อความนี้เลย แล้วก็อันนี้อะไรอะนารูโตะ become obedient นะครับ will of fire ถ้ามีข้อความนี้เนี่ยแสดงว่าเราเสร็จภารกิจตัวบาริออนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคไหมถ้ามีข้อความแบบนี้จากนั้นเนี่ยเราสามารถฆ่าบอสได้เลย บอสมันจะไม่เดินมานะ ถ้าเราไม่ตีมันให้เลือดลดไปเรื่อยๆนะเพราะแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีกิลก็เอากิลมาตีด้านหน้าแบบนี้ได้เลย หรือว่ามีตัวเอ่ออะไรนะโจโรโน่ใช่ไหมโจโรโน่ก็มาตีเลยกิลกด skill ไปเลยนี่เห็นปะนี่ปุ๊บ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 เห็นปะพอเลือดมันลดมันก็จะขยับมาอยู่จุดนี้ จุดนี้เป็นจุดจุดที่สองที่มันเดินขยับขึ้นมา โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวตีบอสสักพักหนึ่งน่าใช้เวลา สองถึงสาม นาทีในการตีบอสนะ ก็ตีสักพักหนึ่งจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตัดไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้ เอ้ยเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่บอสตายก็ได้ ตัดไปตอนที่บอสตายแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะครับ ไอตัวนารูโตะก็น่าจะเปลี่ยนเป็นแบริออนเรียบร้อยแล้ว อ่ะตอนนี้มันหนีหนีมาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมตีไม่ถึงละ ตีไม่ถึงก็ขาย ขายแล้ววางเพิ่มวางใหม่ ให้มันช่วยตี วิธีการอัพแบบเร็วๆก็คลิกไปที่ตัวแล้วอัพตรงนี้ได้เลยนะ กดมาตรงนี้ได้เลย นี่เห็นไหมอัพแบบนี้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็อัพได้เหมือนกันตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหหกแสนป่าวะ ลืมดู โอเค เหลืออีก หนึ่งพัน ล้านนะครับ ก็ตีไปชิวๆแล้วนารูโตะก็เปิดใช้ skill อยู่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เปิด skill ด้วย โอเค เท่าไหร่ หนึ่งพัน ล้านอยู่เลยทำไมมันลดช้าจัง ปับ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 ลงไหม ตายสักทีเซอ่ะหนึ่งพันล้าน หนึ่งพันล้าน หนึ่งที ไม่ใช่ดิ หนึ่งล้านล้าน เมื่อกี้ หนึ่งทีคือหนึ่งล้านล้าน ไอ้ หนึ่ง บี คือหนึ่งพันล้าน พี่พูดผิดนี่หว่า เออ ไอ้ T นี่คือล้านล้านนะ B หนึ่ง B ก็คือ หนึ่ง B ก็คือ หนึ่งพัน ล้านใช่ไหม ไอ้ T นี่คือล้านล้านเยอะกว่าหลายเท่าเลยนะ เยอะกว่าเท่าไหร่วะ ร้อยเท่าปะเออ อ่ะ ตีไปต่อเรื่อยๆ เรื่อยๆไป อ่ะ skill มีก็ใช้ skill ไป เอาโดน disable เฉยเลย อ่ะไม่เป็นไรนะ จริงๆมันต้องไปดู hazard ตรงหน้าบอสรัสมันจะมีบอกความสามารถของไอ้ตัวนี้อยู่นะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างในแต่ละในแต่ละช่วงของเลือดของมันในแต่ละ wave อะไรเนี่ย มันจะมีความสามารถบอกอยู่ โอเค อันนี้จริงๆมันก็ขึ้นบอกอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ได้สนใจอะไรตรงนี้แหละ เราแค่สนใจเงื่อนไขแค่นั้นเอง ตอนนี้มันขยับไปไหนแล้ว ยังตีถึงอยู่ไหม ถ้ายังตีถึงอยู่ก็ไม่ต้องขายนะ นี่ยังตีถึง ที่มันตีไกลขนาดนี้เพราะว่าตอนที่เลือกการ์ดอะเลือกในส่วนของระยะมาด้วยนะ จะมีอันนึงที่มันเป็นระยะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ เออ ก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้เราตีโคตรไกลระยะ สองร้อยหก โอเค น่าจะตุยแล้วล่ะมั้ง ห้าสิบ เอ๊ะ เท่าไหร่ อ๋อ ตายเรียบร้อยนะทุกคน โอเค จากนั้นเนี่ยโถเจ็ดนาที เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้นะครับ ไปออกเกมไป โอเค ทุกคนตอนนี้ออกมาที่หน้าล็อบบี้นะครับ จะสังเกตว่าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นารูโตะเรากลายเป็นแบบนี้แล้ว เหมือนตรงปกแล้ว กลายเป็นแบบเบริออนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง damage เริ่มมา โอ้โห damage เริ่มมา สามสิบ ล้านนะ ตอนแรก damage เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ รู้สึกว่าจะประมาณหลักหลักล้านไม่ถึง สิบ ล้านอ่ะ เออ damage ประมาณ สองสาม ล้านป่ะ อันนี้เพิ่มมา สิบ เท่าป่ะเนี่ย damage เพิ่มมา สิบ เท่าได้ แล้วก็เออครับเต็ม สิบเอ็ด ขั้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านครับ ระยะ เจ็ดสิบสอง ตี สามจุดห้าห้า วินาทีนะ เป็นไฮบริดนะครับทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีในส่วนของ skill รู้สึกจะเหมือนเดิมนะ skill อ่ะคือเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือ damage นะ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะ skill เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะ passive นะมันจะเพิ่มมา หนึ่งอันเนี่ย จะมี passive ที่เป็นโหมดเบริออนเนี่ยเพิ่มมานะครับเนี่ย passive เนี่ยเพิ่มมาที่เหลือ passive อื่นกับ skill อื่นเนี่ยความสามารถอ่ะมันจะเหมือนกับตอนที่เรายังไม่ได้แปลงร่างเป็นโหมดเบริออนเลยนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้ ก็คลิปสำหรับวิธีทำนะครับผมในส่วนของนี่เลย Special Interaction นะครับที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะการหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรการกลายร่างหรือการ evo อีกขั้นหนึ่งนะครับของ Godly ตัวนารูโตะตัวนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปรีวิวให้ดูคลิปหน้า เพราะไม่นั้นเนี่ยคลิปนี้น่าจะมี สี่สิบ นาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูคลิปหน้าว่ามันเก่งยังไงนะครับทุกคนซึ่งเราทำอันนี้เราทำแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่สามารถกลับไปทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะครับนะก็วิธีทำก็จบในคลิปนี้แหละนะลองดูแล้วทำตามมาดูยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปรีวิวตัวละครนะครับทุกคนนะไปละคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ